รอรับได้เลย มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ อีสานโดนก่อน ใต้รับมือฝนเพิ่ม เสี่ยงฝนตกหนัก สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน ถึงมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ที่จะเคลื่อนตัวเข้ามา ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง ส่วนภาคใต้ต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้น และฝนตกหนักบางแห่ง นอกจากนี้คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องกี่วัน แต่ละพื้นที่แต่ละภาคต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุด เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบก่อน หลังจากนั้นภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในวันถัดไป โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงรวม สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยของเราได้มีอากาศหนาวเย็นแบบชุ่มฉ่ำ บริเวณยอดดอยและยอดภู เตรียมหนาวสถานปากสั่น เป็นช่วงที่หลายท่านยังคงได้สัมผัสกับแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งในบริเวณดังกล่าว ส่วนในตอนกลางวันแม้มีแสงแดดจัด แต่เนื่องจากจะมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน จะช่วยผ่อนคลายความร้อนอบอ้าวลงได้บ้าง ถือเป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง นอกจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ในช่วงที่สภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันคาดว่าจะมีแนวโน้มลดลงบ้าง แต่ยังคงต้องแจ้งเตือนและแนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งนะคะ ในขณะเดียวกัน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น นั่นจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง และฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ จะแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเริ่มอ่อนกำลังลงบ้าง ทำให้บริเวณดังกล่าวเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้น ลมเริ่มมีทิศทางแปรปรวน โดยมีลมทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกบางช่วงเวลา เป็นสัญญาณการเปลี่ยนฤดู แต่ฤดูหนาวยังไม่สิ้นสุดนะคะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีโอกาสที่มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมา แต่กำลังไม่แรง ช่วงที่ลมอ่อนต้องเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นช่วงๆ เน้นย้ำเมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งควรสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและหมอกควันเข้าสู่ร่างกาย ส่วนบริเวณภาคใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลง เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนั่นเอง ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว โอกาสเกิดฝนมีน้อยมาก ถือเป็นผลดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยาง เป็นช่วงที่สามารถออกกรีดยางได้ตามสบายเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด หากมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบ้านเรา แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศในวันนี้ จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงก่อน กับมีลมแรง หลังจากนั้นภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในวันถัดไปนะคะ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณยอดดอยและยอดภูก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอากาศเย็นชุ่มฉ่ำในช่วงเช้า แต่ในวันนี้จะเริ่มมีลมหนาวพัดแรงในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีหมอกหนาหลายพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว ส สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ